ของพี่น้องชาวจังหวัดสกลนครของเราแล้วอยู่ที่ไหนก็ต้องเดินทางกลับมา ร่วมกันนะครับ ร่วมแรงร่วมรักร่วมสมัครสมานสามัคคีเป็นน้ำหนึ่งเดียวกันในประเพณีของพี่น้องชาวสกลนครของเรา ก็จะเป็นถุงเป็นรูปต่างๆหรือจะเป็นตะขาบเป็นอะไรก็ได้เหมือนกัน ในงานประเพณีของเรานะครับ
ขบวนแรกนะคะ การแสดง คณะโรงเรียนชุมชนเป็นขบวนทิ้งท้ายขบวนแรกนะคะเป็นชุดการแสดงค่ะของประจำจังหวัดสกลนครจากโรงเรียนสอนภาษาสกลนครค่ะ ขบวนโรงเรียนนาลาแก้วนะคะเป็นประธานชุมชนวัดป่าสุทธาวาส1ค่ะ
มาแล้วครับพี่น้อง
แล้วก็มีกลุ่ม
กลุ่ม ชุมชนวัดป่าสุทธาวาส 1ครับ
ช่างปราสาทผึ้งรุ่นใหม่
มาแล้วครับ
วัดสุวรรณินจินดารามร่วมด้วย
อ๋อใช่ไหมคะ
โอ้โห
ค่ะและที่สำคัญขาดไม่ได้เลยนะคะก็คือ้
งามเด้งามเด สาวสกล
น้องๆจากโรงเรียน
โอ้โห
ธาตุนารายณ์วิทยานะคะโดย
นี่ก็เป็นขบวนที่1 นะครับพี่น้องนี่ครับ
ท่านผู้อำนวยการธนปกรณ์อวนป้องนะคะผู้อำนวยการโรงเรียนธาตุนารายณ์วิทยา
วัดป่าสุทธาวาสครับ
รองผู้อำนวยการ
สุดยิ่งใหญ่ครับพี่น้องนี่ครับโอ้โหนี่ครับหอดพู
นางพิไลวรรณศรีหามาศนะคะแล้วก็
นครับ ปาด
ว่าที่พันตรีสมชายศรีรักษานะคะขออภัยค่ะแล้วก็รองบุษกรศรีรดารองวีรวัฒน์จุดดาค่ะ
ตรงนี้เป็นจุดการแสดงที่2นะครับ ด้านตรงหน้าก็เป็นจุดที่1ครับ วันนี้ก็มีอยู่6จุดการแสดงนะพี่น้องนี่ครับ
และชื่อชุดการแสดงที่จะแสดงให้กับ
มาแล้วครับพี่น้องนี่ครับ
นักท่องเที่ยวได้รับชมในวันนี้นะคะ
วัดป่าสุทธาวาสนะครับนี่ครับ
มีชื่อชุดการแสดงก็คือ 72 พรรษา
โอ้โห สวยจริงๆสวัสดีครับ
ไทยสกลเทิดไทยองค์กษัตรามหาวชิราลงกรณ์ค่ะ
โอ้โห เยี่ยมมากๆเลยนะครับ
เฉลิมพระเกียรติพระองค์
โอ้โห
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
มี ค่ะ
หล่อจริงๆ
อายุครบ 72 พรรษาค่ะครบรอบ
ทั้งสวยทั้งหล่อเลยพี่น้องนี่ครับโอ้โหนี่ครับ ก็แต่งชุดไทยเนาะนี่ครับ
นี่เสียงสดๆนะ
เป็นชุดไทยครับ
วงดนตรีพื้นบ้านอีสานวงโปงลาง
แล้วก็ เป็นชุดแบบนุ่งโจงกระเบนนะครับพี่น้องนะครับล้อหล่อครับ
เสียงคุ้นๆนะคะน่าจะเป็นคนรู้จักอีกแล้วค่ะพี่องค์อาจคะ
นี่ครับนี่ครับ เป็นน้องนักเรียนนะครับนี่ครับ
ก็ร่วมกันนี่แหละนะครับอาย
ค่ะ 72 พรรษาเทิดไทยองค์กษัตรามหาวชิราลงกรณ์
มาแล้วครับ นี่คือการแสดงครับพี่น้องมาแล้วครับนี่ครับ
นอกจาก จะสวย
โอ้โห
คนถือป้ายจะสวยแล้วนะคะเครื่องแต่งกายที่แต่งออกมานั้นก็
สวยจริงๆนี่ครับพี่น้อง ว้าว
จะบอกว่า ประยุกต์
ครับ
นะคะเป็นชุดที่ประยุกต์ สวยงามมากนะคะ
โอ้โหสวยจริงๆ
สร้างสรรค์ create ออกมาได้สวยสดงดงามช่างภาพวันนี้ละลานตาละค่ะไม่รู้มาจากช่องไหนอะไรยังไงบ้างนะคะ
โอ้โห
เดี๋ยวนี้แอปพลิเคชันในการที่จะ
ครับ
ถ่ายทอดนะคะในการที่จะเผยแพร่ก็เยอะแยะมากมายนะคะ
อืม
ใน LINE ใน Facebook นะคะ TikTok Live นะคะโอ้หลายช่องทางเลยนะคะที่
นี่
องค์อาจ
ถูกต้องเลยครับ
มาแล้วครับพี่น้องนี่ครับ
Instagram นะคะ แล้วแต่ใครสะดวกใน
โอ้โหนี่ครับคนเต
แอปพลิเคชันไหน
ชอ็บแบบไหน
มครับ
นะคะ
รอชมการแสดงเนาะนี่ครับพี่น้องนี่ครับ
ตามได้
กระทิงเมา
อื ม
ผู้ถือป้ายขบวน ผู้ถือป้ายขบวน
นางสาวสุชาวดีรัตนพันธ์นายนาวีวัน
อ่า
นากรนะคะ วันวนากรค่ะ
ผู้ถือป้ายโรงเรียน
ว้าว
สาวเอมิกาขาวเย็น
โอ้โห สาวโปงลางสวยสวย
ศูนย์การแสดง 72 พรรษาไทยสกลเทิดไทยองค์กษัตรามหาวชิราลงกรณ์ การแสดงที่สวยงาม
โอ้โห สวยจริงๆ
ครูจากโรงเรียนท่าโพลายวิทยา ต่อด้วยการเชิญชวนเที่ยวเมืองสกลนะคะมหานครสามธรรมธรรมชาติธรรมะวัฒนธรรมประเพณีของสกลนคร เช่นประเพณีการแห่ปราสาทผึ้ง วัฒนธรรมของกลุ่มชนเผ่าทั้ง 6 เผ่า 2 เชื้อชาติที่รวมเป็นหนึ่งเดียวอย่างเหนียวแน่นค่ะ
ครับนางไหก็นางสาวจุฑามาศสุขละนันท์ นางไหนะครับเป็นการ ดีดไห
นักร้องก็คุ้นๆนะคะนักร้องหันหน้ามาด้วยค่ะ
สุดยอด
นางสาวลลิสลา
<laughs>
การแต่งกายของ นักแสดงนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ผู้แสดงนะคะก็สวมเสื้อสีครามที่เป็นเอกลักษณ์ของชาวจังหวัดสกลนครและห่มสบายสีเหลืองทองซึ่งเป็นสีประจำพระองค์ นะคะก็สื่อให้เห็นถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ของเรานะคะ สำหรับเครื่องดนตรีด้านบนที่ผ่านไปเมื่อสักครู่ก็จะมีเสียงพิณเสียงแคนเสียงโหวดโปงลางกลองยาวกลองรำมนาพิณเบสปี่ผู้ไทยชิงฉาบใหญ่และฉาบเล็กนะคะ
อันนี้ก็รูปแบบอีกแบบหนึ่งนะครับในการฟ้อนรำนะครับ ท่าทาง ไปอีกรูปแบบหนึ่งจริงๆเลยนะ
ค่ะ
ก็สวยไปอีกแบบ
เราก็ติดตามน้องๆนะคะจากค่ายนารายณ์วิทยาเนี่ยฝึกซ้อมนะคะพี่องอาจคะจากเพจนั่นแหละค่ะเราก็ได้เห็นความเขาเรียกว่าอะไรความสมัครสมาน
ครับ โอ้โห
ที่ ของน้องๆนะคะที่ทุ่มเทนะคะถึงจะเป็นช่วง หยุดนะคะตอนนี้เป็นปิดเทอมของน้องๆก็ได้มาด้วย
เมื่อเป็นประเพณีของพี่น้องชาวจังหวัดสกลนครของเราแล้วอยู่ที่ไหนก็ต้องเดินทางกลับมา ร่วมกันนะครับ ร่วมในร่วมรักร่วมสมัครสมานสามัคคีเป็นน้ำหนึ่งเดียวกันในประเพณีของพี่น้องชาวสกลนครของเรา ก็จะเป็นถุงเป็นรูปต่างๆหรือจะเป็นตะขาบเป็นอะไรก็ได้เหมือนกัน ในงานประเพณีของเรานะครับ
ขบวนด้านหลังนี้นะคะก็จะเป็น การแสดงอัตลักษณ์ของชุมชนเป็นขบวนทิ้งท้ายขบวนแรกนะคะเป็นชุดการแสดงรำของประจำจังหวัดสกลนครจากโรงเรียนสอนภาษาสกลนครค่ะ บนโรงเรียนสอนภาษาสามภาษาเนี่ยสมัยเราไม่มีนะคะ ตอนนี้ก็เพื่อที่จะรองรับความเปลี่ยนแปลงนะคะเรื่องของ ซึ่งสมัยก่อนเราเรียนจบปริญญาตรีนี่ก็คือยังไม่ได้สอบนะคะ TOEIC TOEFL อะไรเลยนะคะยังไม่ได้สอบนะคะอันนี้ก็ไม่ได้จบแบบว่าสอบ
ครับ
TOEIC ต้องผ่าน200 300 400 คะแนนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่
นะคะ
ขยับเข้ามาหน่อยครับพี่น้องครับขยับเข้ามา
ค่ะอ๋อขอบคุณน้องๆจากโรงเรียนท่านารายณ์นะคะเยี่ยมลูกเยี่ยมยกโป้ให้เลยนะคะ
อันนี้ก็ตาม
เอาขอบคุณค่ะ
มาเลย ทำไมเหมือนเป็น ตามให้หาเพื่อน
ทุกวันนี้นะคะก็คงจะพูดได้สองภาษานะคะ
ครับ
อย่างน้อยๆภาษาอังกฤษนะคะพูด ฟังรู้เรื่อง
ครับ
ก็จะสบายค่ะเวลาไปเข้าโรงแรมไหมไป กลัวอะไรนะคะเพราะว่าเป็นภาษากลางของโลกอยู่แล้วนะคะภาษาอังกฤษ ทุกวันนี้ก็เก่ง
โอ้ยดีนอดีนอเชิญเดินทางชมฐานบางบอนเชิญเดินทางชมฐานบางบอนสกลนครเขียวดีธรณีดีลำงามแท้แต่ได้ องค์เกคาเลกำไฟหนองหานแดนวิมันถึงดินผู้คนยิ่งยองเสียงแซ่ซองเมืองธรรมลำคาเสียงแซ่ซองเมืองธรรมลำคาศาสนาน้ำปุ่มถ้าเชิงชุ่มน้ำปองโปเก่าเกสีเดี๋ยวเบิ่งพี่ตำหนักผู้พานแสนตะกันไพพงดกผนางามหวนสองมือส่วนจุงแขนมาเบิง
โอ้
สองมือส่วนจุงแขนมาเบิงบุญแห่ปราสาทเพิงสวยเรื่องเรื่องพี่แก้วแนวน้องบูซามาเด้อมาบุญสาวผู้ไทยเมืองสกล
ครับ
มาเวย
ตลาด ครับ อะไร เรียน
เวียน
เรียน
ตอนสมัยเด็กอะ ที่บ้านก็มีวัว
อันนี้ อะไรวัว
มีคอกวัว
วัวเวียนเวียน
วัว
เวียนเวียน
วัวเวียนเวียน
ยายพ่อ กลายเป็นเอกลักษณ์อยู่นะ โอ้สวยงามมากเลยวันนี้
ขวัญ
สาวธรรมสุดเลิศล้ำย้ำเตือนดวงใจ ธรรมชาติสดใส ผู้พานไม้หนองหานงามตา ธรรมะบันดาลเกจิอาจารย์ทั้งเจ ติยา คุณตระการมีหา สมคุณค่า วัฒนธรรม
สวยจริงๆพี่น้องเอ้ยนี่ครับ สาวสกลนคร6ชนเผ่านะครับ
พระธาตุจีนนั้นก็งามผู้คงเทศทา
6 ชนเผ่า 3 เชื้อชาติเนาะ โอ้โห
ม Amazing สกลนคร
โอ้โห สวยงามมากครับพี่น้องนะครับ ผ่านไปแล้วครับ โอ้โห โรงเรียนธาตุนารายณ์นะพี่น้องนะครับ สวยจริงๆครับ โอ้โห สาวสกลนครไปแล้วครับ บ๊ายบาย